สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับบอสหนิงส่งออกตลาดยุโรปค่ะมื้อนี้บอสหนิงกะเช่นเคยค่ะ วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้ฟังนะคะมื้อนี้บอสหนิงกะเพิ่งไลฟ์จบนะคะในเพจเนาะของบอสหนิงที่สอนเกี่ยวกับ Export Import นะคะBusiness เป็นการสอนเกี่ยวกับความรู้นะคะในการส่งออกการสร้างแบรนด์สินค้าของเจ้าของแล้วก็วิธีการเจาะตลาด หาลูกค้ากลุ่มใหม่ๆนะคะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถที่จะไปติดตามเรียนรู้ในเพจของบอสหนิงได้นะคะมื้อนี้บอสหนิงมีประสบการณ์ที่บอสหนิงกะค่อนข้างที่จะแบบตกใจแล้วก็ตะลึงแน่อยู่เนาะนะคะที่ได้ไปฟังในช่องหนึ่งนะคะ เพิ่นก็สอนดีนะ เพิ่นก็ให้ความรู้ดีนะคะ ให้มุมมองของความคิดที่ดี แต่ว่ามันมีคำถามของบอสหนิงนะคะ ที่ว่าในกรณีที่เฮาเนี่ยไปเที่ยวเมืองไทยกับแฟน แต่ว่าฝั่งผู้หญิงเนี่ยอยู่กับครอบครัวที่เมืองไทย แต่แฟนนะคะ หรือว่าสามีเนี่ยแยกตัวออกไปเที่ยวคนเดียว อันนี้คืออะไร <laughs> อันนี้บอสหนิงงงมากๆ แล้วคำตอบที่ได้นะคะ ที่บอสหนิงนั่งฟังที่เขาคุยกันนะคะ ก็คือไม่เป็นไร ปล่อยเขาไปเที่ยวก่อน ปล่อยเขาไปกินของใหม่ก่อน เฮาเงียบไว้ ช่วงเนี้ยปล่อยเขาไปซะก่อน เฮาบ่ต้องเฮ็ดหยัง เดี๋ยวก่อน <laughs> อันนี้แล้วหนึ่งนะคะ บอสหนิงกะบอสหนิงงงอ่ะ บอสหนิงรับบ่ได้นะคะ คำว่าครอบครัวมันอยู่ตรงไหน คำว่าเรารักกันเนี่ยมันอยู่ตรงไหน คำว่าการ take care หรือว่าการเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน มันอยู่ตรงไหน แล้วนี่เหรอคือคำว่าครอบครัว มันให้อภัยกันได้อยู่บ่คะ ในระหว่างที่เฮาอยู่บ้านกับพ่อแม่ อยู่กับครอบครัว อยู่กับลูกเนี่ย เลี้ยงลูกเนี่ย แต่ว่าสามีของเฮาเนี่ย ไปเที่ยวภูเก็ต ไปเที่ยวมีหญิง แล้วเฮาก็บอกว่า เออ บ่เป็นหยังดอกที่รัก คุณไปเที่ยวโลด คุณไปมีความสุขของคุณโลด เดี๋ยวฉันจะรออยู่ตรงนี้แหละ รอให้คุณกลับมา มัน บอสหนิงกำลังจะถามว่า ทุกคนรับได้อยู่บ่คะ สำหรับบอสหนิงน่ะบอสหนิงรับบ่ได้แต่ถ้าไผที่มี ที่เขามาฟังแล้วแล้วก็มีคำแนะนำดีๆให้บอสหนิงหรือว่าอยาก เว้าสู่กันฟังอยากคอมเมนต์น่ะก็ขอให้คอมเมนต์มาได้เลยนะคะว่า คุณรับได้อยู่บ่ ในกรณีแบบนี้สำหรับบอสหนิงนะถ้าเรามีครอบครัวแบบนี้มีสามีแบบนี้สู้ดีไม่มีดีกว่านะคะเฮาสิมีไปเฮ็ดหยังการที่เราเลือกที่จะแต่งงานกับใครสักคนเนี่ยการที่เฮาตัดสินใจมีลูกนำเขาเนี่ยมีครอบครัวนำกันเนี่ย เพราะว่าเฮาอยากให้เขาเนี่ยเป็นผู้นำแล้วก็ เติมเต็มในชีวิตของเฮาในส่วนหนึ่งเฮาก็เติมเต็มในชีวิตของเขาส่วนหนึ่งต่างคนต่างอุปถัมภ์ค้ำชูซึ่งกันและกันแล้วก็ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะดูแลกันและกัน ให้ความเมตตาซึ่งกันและกันแล้วก็ช่วยกันเลี้ยงลูกสร้างครอบครัวที่อบอุ่นให้มันอยู่ในคำ ภาษาไทยที่ว่าสถาบันครอบครัวแหม แม่นบ่คะเฮาจังตัดสินใจมีลูกกับใครคนหนึ่งจริงไหม เออนั่นแหละค่ะก็คือบอสหนิงบ่เข้าใจว่าการที่ ไลฟ์โค้ชหรือว่าการที่ เฮาส่งเสริมการที่เราส่งเสริมให้ผู้หญิงไทยยอมแล้วก็คิดแบบเนี้ย บอสหนิงก็บ่เข้าใจ ว่า สำหรับบอสหนิงบอสหนิงบ่ get นะคะบอสหนิงมองว่ามันบ่ถูกต้องนะคะ ไม่บ่ต้องถึงขนาดมีแฟนฝรั่งเนาะแค่ คนไทยนำกันเนี่ยก็คือรับบ่ได้แหละนะคะเพราะฉะนั้น บอสหนิงคิดว่าบอสหนิงอาจจะ บ่จำเป็นต้องมีสามีนะคะถ้าเกิดว่าสามีของบอสหนิงเนี่ยคือคันปฏิบัติโตแบบนี้เนาะนะคะแต่ บอสหนิงโชคดีนะคะที่สามีของบอสหนิงเนี่ยณปัจจุบันนี้ยังอยู่ในสถานะคำว่าสถาบันครอบครัวยังให้ความสำคัญตรงนี้อยู่นะคะแล้วก็การไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกันการไม่เบียดเบียนนะคะจิตใจซึ่งกันและกันการบ่เอาเปรียบแล้วก็บ่เบียดเบียนนะคะ ในสภาวะสภาพจิตใจตรงนี้เพราะว่า ชีวิตคู่นะคะมันบ่สามารถที่จะมาเหยียบย่ำน้ำใจกันได้ถึงขนาดนี้แล้วก็แม่หญิงไทยเฮาควรจะเข้มแข็งกว่านี้นะคะ บอสหนิงเข้าใจนะคะว่าเงินน่ะมันจำเป็นต้องใช้ แต่มันจะดีกว่าไหมถ้าเงินที่เราได้มานั้นมันเป็นเงินที่ทำให้เรามีศักดิ์ศรีทำให้เรามีคุณค่าในตัวเองแล้วก็ทำให้เรามีรอยยิ้ม ที่เปี่ยมไปด้วยความภาคภูมิใจ แบบ 100%